กิจกรรมการสืบสานประเพณีไทย วันสงกรานต์ประจำปี 2564 นางแววดาวอินจันทร์ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยข้าราชการเจ้าหน้าที่ตลอดจนผู้ใช้บริการในศูนย์ร่วมกิจกรรมการสืบสานประเพณีไทย วันสงกรานต์ประจำปี 2564 ซึ่งกิจกรรมวันสงกรานต์ถือเป็นประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยมาแต่โบราณ เป็นประเพณีที่งดงามแสดงออกถึงขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทย นอกจากนี้ ยังมีการสรงน้ำพระที่นำสิริมงคลเพื่อให้เป็นการเริ่มต้นปีใหม่อย่างมีความสุข เป็นการส่งเสริมให้ผู้พิการผู้ใช้บริการในศูนย์ ได้เรียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทย การแสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณผู้มีพระคุณ การรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการจังหวัดขอนแก่น ได้วางมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของหน่วยงานอย่างเคร่งครัด